สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยเอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ก็คือแหนมกระดูกทอดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น ซุปมะเขือที่ปุยทำไว้แล้วนะคะ แบ่งไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มากินกับ ผักต้มแล้วก็แตงกวานะคะ ไปชมกันเล็กๆน้อยๆเลยค่ะ การ ทอด แหนมกระดูกหมูของปุยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆกระดูกหมูนะคะ นี่วันนี้ปุยจะทอด กระดูกหมูนะคะ อันนี้ปุยทำแหนมไว้ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะคะ ทำแหนมโดยใช้ผงแหนมนะคะ ก็เลยไม่มี ข้าวไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี ส่วนกระเทียมปุยก็ใช้เป็นกระเทียมผงนะคะ ก็เลยไม่เห็นกลีบกระเทียมนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ กระทะก็ร้อนนะคะปุยจะลดความร้อนลงที่ไปที่ครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนแรกแรงสุดตอนนี้ก็ลดลงนะคะ เดี๋ยวเราเอาหมูทอดกันเลยเนาะ ปุยยังไม่ได้ชิมรสชาตินะคะเพื่อนๆ ก็รอดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงสุกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ทอดนะคะ นี่ค่ะ หมูก็ เริ่มได้ที่แล้วก็กลับข้างเลยนะคะเพื่อนๆ ทอดไฟปานกลางนะคะ หมูจะได้สุกดี นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูกัน อีกทีว่าจะเปรี้ยวไหมนะคะ คือไม่ได้ชิมเลย นี่ค่ะเพื่อนๆเริ่มเหลืองดีแล้วก็ ดูอีกทีนะคะ บางอันที่ยังไม่ค่อยเหลืองแล้วก็กลับด้านอีกรอบนะคะ นี่ ให้เหลืองทั่วถึงกันเลยนะคะ จะได้ น่าทานยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กลับอีกแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็นี่ค่ะ เอาใส่จานเลยนะคะ จานปุยก็ใช้เป็นกระดาษครัวรองนะคะ นี่ค่ะ ใครจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะปุยไม่ได้หมักข้าวเหนียวไว้ ก็จะทานกับข้าวสวยนะคะ แล้วก็จะมีซุปมะเขือ ผักต้ม ผักสดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ทอดเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จาน พร้อมทานเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ก็เป็นซุปมะเขือที่ปุยทำไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเมื่อเราอยากกินก็เอาออกมานะคะ ภายในเวลาที่ซุปมะเขือจะไม่เสียนะคะ แล้วนี่ก็เป็นกระดูกหมูที่เราทอดไปนะคะ แหนมกระดูกหมูแล้วก็นี่เป็นผักต้มนะคะกะหล่ำพวงหรือโรเซนโคลนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแตงกวาค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกันนะคะ ใครมีข้าวเหนียวก็เอาข้าวเหนียวออกมาเลยค่ะ ใครมีข้าวสวยก็เอาข้าวสวยออกมาเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน